สวัสดีค่ะอาจารย์
อ่า
เราหมด หมดไฟในการใช้ชีวิตต่อนะอาจารย์
อะไรนะ
หมดไฟใน ในการใช้ชีวิตต่อ
อ่าฮะ แล้วยังไงต่อนะ
ไม่อยากไล่อะไรเลยอาจารย์ ความรู้สึกแบบ ชีวิตมีแค่นี้หรอ
อ่า
รู้สึกแบบ หมดไฟในการใช้ชีวิตแบบคือไม่อยากมีอยากใช้ชีวิตต่ออะรู้สึกว่า อืมชีวิตมีแค่นี้ อยากรู้สึกแบบ มีความคิดที่แบบใหม่แบบ ทำไมอายุแค่นี้ทำไมถึงต้องแบบ มีความคิดเหล่านี้ด้วยอ่ะอาจารย์
ความคิดอะไรความคิดว่าไม่อยาก หมดไฟว่า
ไม่อยาก ไม่อยาก ใช้ชีวิตต่ออาจารย์
อยากตายอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
ก็แล้วทำไมถึงไม่อยากเป็นอย่างนั้นล่ะเพราะอะไรอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยของความคิดนั้น
แต่ว่าความ
เราตั้งสติก่อน
โอเค
เวลาพูดพูดให้มันฉะฉานหน่อยมันพูดละล่ำละลักแบบนี้มันไม่มีใครรู้เรื่องอะนะตั้งสติในการพูด
โอเคค่ะ
เออ
หนูอยากอยากถามแค่ว่า เรา หมดไฟในการใช้ชีวิต จะ ดูอยากอยากมีการใช้ชีวิตต่อ
เราเราหมดไฟอะไรเราทำอะไรอยู่ทุกวันนี้ทำไมถึงหมดไฟในการทำ
ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะอาจารย์
เราไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วทำไมถึงหมดไฟได้คนที่หมดไฟได้คือคนที่ทำอะไรแล้วมันเบื่อหน่ายต่อการทำสิ่งนั้นมันจึงหมดไฟแต่นี่ไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วมันจะมีอะไรให้หมดในเมื่อมันไม่มีอะไรให้หมด อืม
ใช่ค่ะอาจารย์
ใช่อะไรอาจารย์ถามเรา
แบบว่าหนูทำอะไรบกวนอยู่อย่างเงี้ยความรู้สึกแบบ ไม่ได้ คิดดีขึ้นเลยมีแต่ความคิดลบ
เราเรียนหนังสืออยู่ไหม
ๆไม่ได้เรียนค่ะอาจารย์
เราทำงานไหม
ใช่ค่ะ
ทำงานหรือยัง
ทำค่ะ
เออทำงาน แล้วที่เราบอกว่าหมดไฟในการใช้ชีวิตคือหมดยังไง ไม่อยากทำอะไรเลยความหมายว่าความหมายของการไม่อยากทำอะไรคืออะไร
ไม่อยากทำอะไรเลยค่ะอาจารย์ ไม่อยากใช้ชีวิตต่ออย่างเงี้ย
เราป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเหรอ
ประมาณนั้นนะคะอาจารย์แบบอยู่คนเดียวไม่ได้ ถ้าออกไปก็คือจะ ออกไปไหนก็ไม่ได้
เอาไปไหนไม่ได้เพราะอะไร
คล้ายๆแบบเก็บกดเยอะอาจารย์
เพราะอะไรถึงเก็บกด
ไม่ได้ออกเจอผู้คนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทำไมไม่ออกไปเจอผู้คน อันนี้คือเราจะคุยกับอาจารย์ไหมเนี่ยอาจารย์ถามอะไรไม่เห็นเราตอบอะไรอาจารย์เลย
น้องถามแค่นี้อาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ อ่าคือผมจะถามเรื่องเกี่ยวกับอ่าโสดาบันนะครับ
อืม
ก็คือผมยังสงสัยอยู่เรื่องหนึ่งว่า คือโสดาบันเขาก็ยังมีอ่ารักโลภโกรธหลงใช่ไหมอาจารย์
จ้า
อ่าแล้วทีนี้ผมสงสัยอย่างหนึ่งว่าถ้าเหมือนว่าคือการที่เราเป็นโสดาบันมันยังมีอารมณ์ทุกข์อารมณ์เศร้าไหมครับอาจารย์
มีสิทำไมจะไม่มีอะโสดาบันก็เหมือนคนปกติเลยแต่เขาไม่ทำผิดศีลห้าไง
อ๋อ
แล้วเขาก็เข้าใจแล้วว่าไม่มีอะไรเป็นของเขาเขารู้หมดทุกอย่างแล้วแต่แค่ยังถอนอุปทานออกไม่ได้
ครับ ใช่ อ่าครับ ใช่
อืม
อ่าอย่างที่ผมเข้าใจคืออ่าโสดาบันก็จะมีก็คือละสังโยชน์สามก็คือหนึ่งเห็นว่ากายนี้ไม่ใช่ของเราสองแล้วสองก็คืออ่าไม่ลังเลสงสัยในคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วก็สามคือมีศีลห้าบริสุทธิ์ใช่ไหมอาจารย์
อืมศีลห้าบริบูรณ์แล้วก็อย่างลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในพระธรรมประสงค์
ใช่ประมาณนี้ อ่าใช่ครับอ่าแล้วอันนี้คืออย่างที่ผมสงสัยอย่างหนึ่งคือบางทีอ่าโสดาบันยังมีแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะคืออาจจะมีผิดพลาดบ้างในศีลแต่ว่าสำรวมระวังอย่างนี้คือเรียกว่าโสดาบันได้ไหมครับ อาจารย์ครับหลุดหรือยังเนี่ยอาจารย์ อ้าวอาจารย์หายแล้วอาจารย์ครับ อาจารย์ อาจารย์ อ้าวอาจารย์หายเลยอาจารย์ค้างแล้ว อาจารย์ครับ อ๋อค้างจริงค้างจริง อ่าโอเคอาจารย์มาแล้ว เมื่อกี้อาจารย์ได้ยินคำถามผมไหมครับเมื่อกี้
เอามาแล้วสัญญามันหาย
โอเคมาแล้วใช่ใช่อ่าคือผมถามว่าถ้าเหมือนว่าโสดาบันนะครับคือถ้าเหมือนว่าบางทีแบบอาจจะมีผิดพลั้งพลาดในศีลบ้างอะไรเงี้ยคือผมอยากจะถามว่าแบบถ้าเหมือน แบบอย่างโสดาบันสำรวมระวังในศีลอะไรเงี้ยพยายามสำรวมระวังให้มากที่สุดอย่างนี้ยังเป็นโสดาบันได้ไหมครับ อ้าว
อ่าอีกทีหนึ่ง
อ่าคือ ผมอยากอ่าอย่างหนึ่งที่ผมยังสงสัยก็คือแบบโสดาบันอะ เวลาที่เขาแบบคืออาจจะมีพลั้งพลาดคืออยากจะถามว่าจงเป็นโสดาบันได้ไหมแบบอาจจะมีพลั้งพลาดในศีลบ้างแต่เขาก็สำรวมระวังอะไรแบบนี้อาจารย์คือเขา ยังยังเรียกว่าโสดาบันได้ไหมครับ
ไม่ได้โสดาบันไม่ผิดศีล
อ๋อ
ไม่มีคำว่าพังพลาดไม่มี
ไม่มีเลยก็คือบริสุทธิ์ทุกอย่างเลยใช่ไหมอาจารย์
อย่างที่เราบอกเราบอกว่าศีลไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อยแล้วมันจะด่างพร้อยได้ยังไงอ่ะ
เอออ๋อเออนะเอออย่างผมนี่ก็คือช่วงนี้คือ ศีลบริสุทธิ์อะไรแบบนี้ครับอย่างละสังโยชน์สามผมก็เข้าใจแต่ว่าอันนี้คือ ผมยังไม่แน่ใจว่ายังเป็นโสดาบันหรือเปล่าเพราะผมยังสงสัยอย่างหนึ่งคือเรื่องความทุกข์อย่างที่ว่าเนี่ยอาจารย์ เพราะมันยังมีบ้างแบบผัสสะกระทบอะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็สามารถคือผมแบบยังไงอะคือมันต้องแก้ที่ต้นเหตุต้นเหตุก็คืออย่าไปคิดซ้ำอะไรแบบเนี้ย
ความหมายเราหมายความว่าอะไรเรากำลังพยากรณ์ตัวเองว่าเป็นโสดาบันอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่อยู่แล้วอันนี้เราคิดเอง
ไม่ใช่อยู่แล้ว
ใช่
อ๋อ
คือถ้าเรายังคิดอยู่ว่าใช่หรือไม่ใช่ก็คือไม่ใช่
อ๋อ
ใช่เพราะว่าโสดาบันต้องไม่ลังเลสงสัยคำว่าไม่สงสัยไม่ใช่เฉพาะการสงสัยในการปฏิบัติก่อนว่าในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าอย่างเดียวสงสัยด้วยว่าตัวเองเป็นหรือไม่เป็นใช่หรือไม่ใช่ถูกหรือเปล่า สงสัยคือวิจิกิจฉาคือสงสัยทั้งหมด
อ๋อ อ่า
ดังนั้นถ้าเรายังมานั่งว่าเอ้ยอันนี้ใช่ไหม เรามีครบไหมอันนี้ไม่ใช่โสดาบันโสดาบันเมื่อเป็นโสดาบันเขาไม่มานั่งตรวจสอบแล้วว่าเขาเป็นหรือไม่เป็นเขารู้เลยว่าเป็นแล้วมันชัดหมด
อ๋อครับอาจารย์
ไม่ต้องมานั่งไล่ checklist ทีละข้อเลยเพราะว่ามันหมดวิจิกิจฉาแล้ว
อ๋อโอเคครับอาจารย์
อืม อย่าไปหลงอย่าไปหลงในเรื่องนี้นี่มันเป็นโมหะ หลายคนเนี่ยจะหลงโมหะคือไปเช็คปรากฏว่าคิดว่าตัวเองอ่ะบริบูรณ์สมบูรณ์อย่างเงี้ยแต่ความเป็นจริงมันผิดตั้งแต่ตอนไปนั่งเช็คแล้ว
อ๋อก็คือยังลังเลยังลังเลสงสัยนี่คือก็คือยังไม่ใช่ใช่ไหมครับ
มันไม่ใช่อยู่แล้วมันยังติดวิจิกิจฉาอยู่เลยแล้วเราไม่ได้ติดแค่วิจิกิจฉาเรายังไม่เห็นด้วยซ้ำว่ากายนี้ไม่ใช่เรา
อม อ๋อ ครับ
อ่ะเราเห็นว่ากายนี้เป็นของเรายังไงอธิบายให้อาจารย์ฟังหน่อย
อ่าไอ ไอการที่แบบไม่เห็นว่ากายนี้เป็นของเราคือแบบยังไงอ่ะคือ เหมือนผมช่วงเนี้ยคือทานอาหารน้อยอะไรแบบนี้แล้วก็กำลังกายอะไรไม่ค่อยออกแล้วผมคิดว่าแบบผมเป็นคนที่ไม่ค่อยดูแลตัวเองด้วยอาจารย์คือปล่อยไปเลยอ่ะอะไรแบบนี้
ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละ
นี่ไม่ใช่ใช่ไหมอาจารย์
ไม่ใช่ละอันนี้ไม่เรียกว่าการเห็นอันนี้มันเรียกว่าปล่อยเฉยๆปล่อยสภาวะปล่อยสภาพตัวเอง
อ๋อครับ
เพื่อที่จะแบบว่าให้ตัวเองเห็นในความไม่ใช่เป็นตัวไม่ใช่ตนไม่เกี่ยวกับการกินข้าวน้อยไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวเลย
อ๋อไม่เกี่ยวเลย
อันนั้นเป็นเรื่องวิเป็นเรื่องวิถีของการปฏิบัติกินเยอะ ก็เห็นว่ากายนี้ไม่ใช่เราได้ออกกำลังกายก็เห็นว่ากายนี้ไม่ใช่อะไรได้ ไม่ใช่เราได้ไม่ใช่ว่าเลิกทำทุกอย่างแล้วบอกว่าไม่ใช่เราผิดทางนะไม่ใช่
อ๋อครับ
อืมอันนี้คิดเห็นผิดการเห็นว่ากายนี้ไม่ใช่เราต้องเห็นโดยสภาวะว่าไม่มีอะไรเป็นของเราไม่มีตัวตนจริง
อ๋อครับครับ
เออไม่ใช่ไปแบบไปสภาวะว่าไม่กินข้าวไม่อยากออกกำลังกายไม่อยากดูแลตัวเองอันนี้ไม่ใช่มันไปคนละที่คนละทางหมด
อ๋อ อ๋อโอเคครับอาจารย์
อืม
โอเคโอเคเข้าใจแล้วครับอาจารย์
จ้าจ้า
ขอบคุณครับอาจารย์
จ้าดีจ้าจ้า
สาธุครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับมีเรื่องที่อยากจะขอ ข้อมูลเพิ่มเติมจากอาจารย์นะครับสองเรื่อง เรื่องแรกคือคำที่อาจารย์จะใช้บ่อยๆก็คือการทิ้งอารมณ์การปล่อยวางแต่นี้ในทางปฏิบัติที่จะทิ้งอารมณ์ปล่อยวางพวกนี้ได้อะมันมันมีขั้นตอน ที่อาจารย์พอจะสรุปให้ได้สักทีไหมครับ
ทิ้งปล่อยวาง
การทิ้งอารมณ์อะครับอาจารย์ครับอย่างสมมติว่ามีเรื่องไม่ดีความรู้สึกไม่ดีอยู่ในใจแล้วเราจะทิ้งอารมณ์เนี่ยการขั้นตอนการทิ้งอารมณ์เนี่ยมัน มันปฏิบัติยังไงได้บ้างนะฮะ
สติไง ขั้นตอนคือการมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะแล้วทิ้งเลย ทิ้งคือเอาสติย้ายที่อื่นสมมุติว่าเรารู้อยู่กับอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นก็ทิ้งแล้วเอาสติกลับไปรู้อยู่กับลมหายใจรู้อยู่กับกาย แค่นั้นนะทิ้งแล้ว
อ๋อ หมายถึงว่าเราไม่ได้ไปนึกถึงเรื่องนั้นอ๋อแต่เปลี่ยนเรื่องใหม่มามามาเป็นเรื่องมีสติอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ก็ต้องเปลี่ยนมันหยุดคิดไม่ได้แล้วแต่เราต้องหาที่คิดให้มันไง โดยที่เราไม่ไปคิดไหลเพื่อเพลินไปตามอารมณ์ก็เอามาคิดอยู่กับกายเอามาคิดอยู่กับลมหายใจก็คือเอามารู้อยู่ตรงนั้นแทนอย่างเงี้ย
อืม
รู้อยู่กับปัจจุบันขณะอย่างเงี้ย
ครับโอ้ โอเคงี้กระจ่างเลยครับ อีกอีกเรื่องหนึ่งครับอาจารย์ครับก็คือในเรื่องของปัญญาครับทีนี้ ในการฝึกให้เกิดปัญญาเนี่ยที่มาของปัญญาเนี่ยมันสามารถทำทางไหนได้บ้างอะครับ
ทำได้ทุกทาง
ครับ
ทุกที่ทุกทางพิจารณาแค่ให้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเรียกว่าปัญญาแล้ว
อืม อ๋อก็อาศัยการพิจารณาในเรื่องต่าง
จ้า
ๆอืม อ๋อได้ครับครับเดี๋ยวนายน้อมนำไปปฏิบัติขอบคุณอาจารย์มากครับขอบคุณครับ
ฮัลโหลค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
จ้า
อันนี้ได้ยินไหมคะ
จ้า
อ่าหนูขอขออนุญาตก่อนนะคะคือว่าหนูเป็นคน หนูเป็นนักเรียนคนหนึ่งนั่นแหละค่ะคือหนูอยากจะมาขอคำแนะนำจากอาจารย์ว่า มีวิธี จัดการกับคำพูดไม่ดียังไงคะเพราะว่าหนูตัวหนูเป็นคนที่ เด็กคิดมากอะค่ะขี้น้อยใจบ้างอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็เลยอยากจะมาขอคำแนะนำจากอาจารย์นะคะ
เพราะแล้วเรารู้ว่าเราเป็นคนขี้น้อยใจแล้วทำไมไม่เลิกน้อยใจซะล่ะไปน้อยใจทำไมอ่ะ คือเรารู้ตัวแล้วเราก็ต้องทิ้งอารมณ์ความน้อยใจนั้นลงสิรู้ตัวแล้วไปนั่งน้อยเนื้อต่ำใจอยู่ทำไมคำถาม เวลาที่เรารู้แล้วตัวเรารู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยมีความน้อยเนื้อต่ำใจเกิดขึ้นในขณะนั้นเราก็ต้องทิ้งมันดิเฮ้ยเรารู้สึกตัวขึ้นมาว่าเราน้อยใจเฮ้ยอารมณ์น้อยใจเนี่ยเป็นอารมณ์ที่ไม่ดีอ่ะมันทำให้คนอื่นรู้สึกแย่ ตัวเราเองก็รู้สึกแย่ไปด้วยอย่างเงี้ยแล้วเราจะไปยินดียินร้ายกับความรู้สึกน้อยใจนี้ไปเพื่ออะไร ก็คิดอย่างเงี้ยพิจารณาไปตามความเป็นจริงแล้วก็รีบทิ้งอารมณ์ให้เร็วกลับมามีสติอยู่กับพุทโธกลับมามีสติอยู่กับปัจจุบันขณะ แต่ปัญหาคือเวลาเราน้อยเนื้อต่ำใจอะไรเรากลับไม่ทิ้งมันไงกลับไปไหลตามอารมณ์มันไม่มีสติสัมปชัญญะรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะ
ค่ะ
อืมก็แค่แก้ไขตัวเองด้วยการไม่กลับไปทำอีกแค่นั้น
แบบ แต่แต่ถ้าว่าแบบถ้าเราไม่เป็นคนน้อยใจแล้วเราเจอคำพูดลบๆมันก็เหมือนกับการเราว่าเราไปโมโหกับคำพูดของคนนั้นใช่ไหมคะ อาจารย์คือจัดการกับคำพูดแบบลบๆยังไงบ้างคะ
ไม่ต้องจัดการอะไรเลย ทำไมเราต้องไปจัดการอะไรเราก็มีสติรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะคำพูดลบจะมีผลอะไรกับเราถ้าเราไม่ไปมีผลกับมัน แต่คำถามคือเราไปคิดตามอารมณ์ความคำพูดลบๆนั้นไปเพื่ออะไรล่ะเราอย่าไปคิดตามใครสิใครอยากจะพูดลบก็พูดไป
ค่ะ
คนที่ได้รับผลของการกระทำคือคนที่พูด ไม่เกี่ยวกับคนฟังคนฟังไม่ต้องรับผลอะไรแต่ถ้าคนฟังไปสนใจต่อคำพูดลบนั้นคนฟังก็ต้องรับทุกขเวทนาจากความความคิดแง่ลบนั้นต่อไปคำถามคือเราจะสนใจกับการคิดแง่ลบไหมล่ะถ้าสนใจเราก็ทุกข์ถ้าไม่สนใจเราก็มีความสุขของเราต่อไปก็แค่นั้นเอง คือเราไม่ยอมรับตามความเป็นจริงไงว่าเราไม่สามารถไปห้ามปากใครได้เราไม่ยอมรับอะเราคิดแต่ว่าคนอื่นจะต้องพูดดี แต่ความเป็นจริงในโลกนี้มันไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องพูดดีนี่ใช่ไหมล่ะ พูดดีก็ได้ไม่ดีก็ได้ ดังนั้นเราอย่าไปยินดียินร้ายกับใครหน้าที่เราคือมีสติรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะ ใครจะพูดอะไรปล่อยมันพูดไปแต่เราจะไม่พูดเราจะไม่โต้ตอบกับวาจาที่มันไม่ดีแบบนั้นเราจะมีสติรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะ แค่นั้นเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะจะเอาไปปรับใช้ค่ะ
อืม แค่นี้เนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
จ้า
ขอบคุณ